มาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ นี่เราได้เมนูลวกผัก มาทุกคนไปกินนำกัน เฮากินกับข้าวเจ้าทุกคน ทุกคนได้เมนูหยังกินเนาะ ถ่ายแล้วรูปลงใต้คอมเมนต์ให้กันเบิ่งแหน่เด้อ มาทุกคนกินข้าวนำกัน น้ำพริกกะปินี่เราก็เฮ็ดเองเลยทุกคน อืม กินเมนูตำเมนูหยังก็มาหลายแล้ว เปลี่ยนมากินเมนูผักเบิ่ง หน่อไม้ แซ่บ กินกับข้าวเจ้า หน่อข่า มะเผ็ดขี้หนูทุกคน เอาไส้นะ เอามะเผ็ดขี้หนูใส่ อืม มักแข้ง อันนี้ มากอย่างว่า มักให้บ่มักอย่างนั้นแหละ หน่อไม้ป่า อืม จับ มะเขือเทศ นี่ ซิกเนเจอร์ของเฮาอึบ ผักขาทุกคน เข้ากันปานหยัง มักเผ็ดขี้หนูนะเฮาใส่ลงไป เป็นตาแซ่บขนาด อืม อื้อหือ แซ่บสุดๆ เอาเผ็ดลงไปสองหน่วยเลย อืม แซ่บคัก วันนี้กินอาหาร วันนี้กินเมนูผัก อาหารเพื่อสุขภาพ อืม อืม นอกภาค ป้าหมักเผ็ดก็เป็นตาสะอ่อนจุเจ้า หมักเผ็ดขี้หนูเลย ไผเคยกินแน่ผักที่อยู่ในจานของเราเนี่ยนะทุกคน ไผเคยกินผักอย่างแน่และไผบ่เคยกินผักอย่างแน่ ช่วยคอมเมนต์บอกกันแน่เด้อ ผักบางอย่างนะ บางคนก็อาจจะยังบ่ทันเคยกินคือเฮาเนี่ยแหละ ผักบางอย่างอยู่แต่ละเมืองแต่ละแขวงมันสิบ่คือกัน บางอย่างเฮาก็บ่เคยกิน บางอย่างเฮาก็เคยกิน ทุกคนก็น่าจะเป็นคือเฮานี่แม่นบ่ แม่อันนี้นะ ทางในมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ ได้มาจากเซโปน ไอ้ปินซื้อมาให้ อยู่สวรรค์เขาก็จะบ่มี อืม แซ่บค่ะทุกคน อาหารมื้อนี้นะ ผักคะนี่ กินดิบหรือจะกินสุกก็แซ่บ กินดิบเอ็มมากินกับตำแซ่บ หลานค่อยมาตอนปิดคลิปทุกคน เพื่อนไปอาบน้ำมา อีดาอาบน้ำแหละ
อาบแล้ว
อืม
อาบโดน
อาบจะหล่นแหละอืม ทุกคนมื้อนี้นะไฟดับสองเทื่อแล้วอยู่เขตอื่นก็สิเป็นคือกันอยู่บ่ อยู่บ้านเฮาแถวอันนี้นะแถวบ้านนาเล่านี่นะ ไฟดับสองเทื่อแล้วบ่ฮู้เป็นนำหยังหรือว่าฝนสิตกแฮงบ่ ช่วงนี้หั้นนะ อยู่เขตใดก็เฝ้าระวังแต่น้ำท่วมจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราจะขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในเด้อ